สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ กระทรวงวัฒนธรรม มีความห่วงใยพ่อแม่พี่น้อง ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ เรื่องการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า จึงขอให้ประชาชน หลีกเลี่ยง หรืองดเดินทางที่ไม่จำเป็น และหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่ที่มีคนจำนวนมากในช่วงที่มีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า สำหรับผู้เดินทางมาจากต่างจังหวัดหรือกลับจากต่างประเทศที่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้แยกตัวเองเพื่อสังเกตอาการอยู่ที่บ้าน สิบสี่ วัน หากมีอาการไข้ร่วมกับอาการทางเดินหายใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นไอ เจ็บคอ มีน้ำมูก หายใจหอบเหนื่อย เกิดขึ้นภายใน สิบสี่ วัน ควรรีบพบแพทย์ทันที การป้องกันเพื่อให้พ่อแม่พี่น้อง ประชาชนอยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัย ท่านที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด หรือกลับจากต่างประเทศ และพี่น้องที่อยู่ในบ้านเรา มีความปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ห้ามใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น เช่น ผ้าเช็ดตัว แก้ว ช้อน ส้อม ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำสบู่ หรือใช้เจลแอลกอฮอล์ หลีกเลี่ยงการพูดคุยใกล้ชิดกับบุคคลอื่น ควรเว้นระยะห่างกันประมาณ สอง เมตร หากมีไข้ และมีอาการทางเดินหายใจ ให้สวมใส่หน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า และให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทราบทันที อย่าลืม กินร้อน ช้อนกลาง ล้างมือ สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง เพื่อความปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ กระทรวงวัฒนธรรม
ใครที่เสี่ยงก็ให้อยู่บ้านสิบสี่วัน จงร่วมมือร่วมใจกันฝ่าฟัน ไม่เห็นแก่ตัวในภาวะที่คับขัน ข้ามโรคร้ายไปด้วยกัน สามัคคีเถิดพ้องไทย